ก็เพิ่งได้ทราบข่าวเมื่อเช้านี้เอง <laughs> ว่าทางท่านผอ.กลุ่มได้แจ้งทราบว่า จะมีเจ้าหน้าที่ของเรา ได้ย้าย กลับภูมิลำเนานะ แล้วก็เมื่อเช้าได้ไปดู เอกสารในแฟ้ม ว่าชื่ออะไร <laughs> ก็ต้องขอโทษพวกเราด้วยบางที มาทำงานตั้งแต่วันที่ 9 แต่ว่ามีเวลาอยู่สำนักงานจริงๆได้ 2-3 วันนะครับเมื่อคืนก็กลับจาก การประชุมผอ.เขตทั่วประเทศคือรับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีมา กลับมาถึงบ้านสักประมาณ 3 ทุ่มก็มีเวลายังไม่คุ้นเคยกับพวกเราทั้ง ชื่อ และหน้าตา <laughs> แต่เชื่อว่า น้องๆผู้หญิงสวยๆทุกคน <laughs> ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องแตงกวาด้วยกันแล้วกันนะครับที่มีโอกาสได้ ย้ายกลับภูมิลำเนาที่ลำพูน มีเพื่อนอยู่ลำพูนก็มักจะเรียกผมมีเพื่อนอยู่คนเรียกพ่อเลี้ยงลำพูนลำพูนกัน <laughs> ก็เป็นเรื่องที่ พวกเราทุกคนคงคิดคล้ายๆกันนะครับว่า ถ้าเรา ออกจากบ้านมาทำงานเนี่ยระยะทางไกลๆก็จะเป็นอุปสรรค ในเรื่องของการ ที่อยู่อาศัยบ้างเรื่องของบุพการีที่ต้องกลับไปดูแลบ้าง เพราะฉะนั้น เมื่อมาทำงานอยู่ต่างท้องที่ต่างพื้นที่ก็มักจะเขียนย้ายกันนะครับเขต 3ของเราก็จะมี <coughs> กรณีแบบนี้เยอะนะครับเพราะว่า น้องใหม่มาทำงานอยู่ปี 2 ปีมีโอกาสย้ายก็จะกลับไปภูมิลำเนากลับไปบ้านของเรานะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติ ทุกคนก็ต้องคิดคล้ายๆกันผมแม้กระทั่งผมที่มาอยู่เขต 3เนี่ยก็คิดเหมือนพวกเรานะครับ ที่เลือกเขต 3ก็อย่างที่บอกว่า สำคัญก็คือมันใกล้บ้านนะครับใกล้บ้านแล้วก็มีความคุ้นเคยกับครอบครัวพี่น้องตรงนี้ด้วย เมื่อมีโอกาสมาทำงานอยู่ใกล้บ้านก็จะเลือกนะครับ ก็มีประสบการณ์ไปทำงานอยู่ต่างท้องที่อยู่นะครับ สมัยก่อน คิดว่าไปอยู่น้ำหนาวเคยเป็นอาจารย์ใหญ่น้ำหนาวก็คิดว่ามันไกลแล้วนะ <laughs> เคยน้องปริชาติสมัยก่อน นะครับก็คิดว่ามันไกลแล้วจากชนแดนไปน้ำหนาวนะครับ พอเป็นหัวหน้าการศึกษาอำเภอไปอยู่น่าน <laughs> ไปอยู่อำเภอวัดหลวงจังหวัดน่านอยู่ปีนึงโอ้โหมันไกลมากนี่ไกลมากกว่านั้นเป็นหลายเท่านะครับ <coughs> ก็คิดถึงบ้านก็รีบกลับเหมือนกันนะครับผมอยู่ปีเดียวก็กลับนะครับก็เหมือนกับน้องแตงกวาอยู่นี่กี่ปีแล้ว
พฤศจิกานี้2 ปี
เหรอ <laughs> 2 ปีก็ถือว่าเยอะแล้ว ครับก็ขอแสดงความยินดีก็ขอให้ มีความสุขความเจริญขอให้เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ
งานทุกเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยเหลือกันเวลาที่เรากลุ่มส่งเสริมทำงานกันนะคะ แล้วก็อยากขอบคุณท่านรองทุกท่านที่ให้ข้อคิดในการทำงานตลอดเวลาระยะที่เกือบจะ2 ปีนะคะ แล้วก็ขอบคุณหัวหน้า ที่ สอนงานเหมือนกันนะคะคือเป็นงานที่แรกที่เป็นข้าราชการที่แรกครั้งแรกอะค่ะ ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยท่านรองทุกคนก็เมตตาสอนเพื่อนๆทุกคนก็สอนน้องๆก็สอนก็ เหมือนที่นี่เหมือนเป็นรักครั้งแรกอะค่ะ เพราะว่าเป็นที่แรกที่บรรจุเป็นข้าราชการก็ไม่มีใครลืมรักครั้งแรกได้หรอกค่ะมันเป็นรักครั้งที่ลืมยากที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ เมตตาเอ็นดูดูแลกันมาขอบคุณมากค่ะ
การละครั้งหนึ่งการพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ การละครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆแต่การละครั้งหนึ่งสุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป การละครั้งหนึ่งชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทานคืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉัน การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆ
ดูแลฉันไกลๆ
เมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ
เหมือนเราได้พูดกัน
ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันการละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น กาลครั้งหนึ่งชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันการละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน